ให้โลกจะหมุน สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวาน
ประดับไว้ในโลกา ถึงท่านจะมองไม่เห็น แต่หัวใจท่านไม่เคยมืดบอดต่อเสียงของประชาชน ท่านสวมนเทียนบุญตัน ท่านบอกว่าสสเสียงข้างมากเป็นอย่างไร สวอย่างผมก็เห็นเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องใช้ดุลพินิจไม่ต้องพูดถึงนโยบาย ถ้าอยู่บนเสียงข้างมากของประชาชน ยังไงก็ได้เสียงจากผม
การปิดสวิตช์ตัวจริง นั่นหมายความว่าสภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมากเป็นอย่างไร สวอย่างผมก็เป็นอย่างนั้น ไม่ต้องใช้ดุลพินิจไม่ต้องเอาเรื่องของความชอบหรือไม่ชอบ
เมื่อได้ฟังจุดยืนของท่านแล้วก็ขอคารวะจากหัวใจเลยค่ะ ขณะที่ท่านสวอลงกรณ์ก็ได้ออกมาพูดว่า ถ้าสวจะไม่ฟังเสียงของประชาชน แล้วจะมีการเลือกตั้งไปทำไมกัน สวต้องระลึกไว้ว่าเราเป็นผู้แทน สิ่งที่เหนือกว่าตัวผู้แทนคือตัวจริง นั่นคือประชาชน เมื่อประชาชนออกเสียงมาแล้วว่าต้องการเปลี่ยนขั้วรัฐบาล สวก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขัดแย้งขัดขวางเสียงข้างมากค่ะ
สิ่งที่เหนือกว่าความเป็นผู้แทนคือตัวจริงครับ เมื่อประชาชนเจ้าของอำนาจที่แท้จริงเขาออกเสียงตรงมาแล้วว่าต้องการเปลี่ยนขั้วรัฐบาล เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขัดขวางเสียงตรงของประชาชนเลย เพราะในส่วนพรรคประชาธิปัตย์ผมก็ได้ให้เคารพเสียงประชาชน แล้วก็โหวตให้กับคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
เช่นเดียวกับสวพิสาร อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกา ที่พูดชัดเลยว่าอย่าดึงฟ้าลงมาต่ำอย่าตั้งคำถามเกี่ยวกับความจงรักภักดีกับผม พร้อมจะโหวตแคนดิเดตนายกจากพรรคเสียงข้างมาก และเทิดทูนสถาบันนี้ให้สง่างามในสายตาคนไทย และสายตาของชาวโลกสืบไปค่ะ
เห็นด้วยกับสววุฒิพันธ์แปลว่าท่านทูตจะโหวตให้กับคุณพิธาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อย่าตั้งคำถามเรื่องความจงรักภักดี ผมมั่นใจผมมีความจงรักภักดี ผมต้องการเห็นสถาบันนี้เนี่ยยั่งยืนเป็นที่รักของพลเมืองในโลกนี้
และอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือสวดิเรกฤทธิ์ที่ให้มุมมองและข้อเสนอแนะดีมากๆ บอกสุดท้ายการเลือกโหวตนายกจะเป็นการเลือกโดยเปิดเผย โดยการขานชื่อสิ่งที่ท่านสวแต่ละคนทำลงไปต้องมีเหตุผล และต้องรับผิดชอบตรงนั้นให้ได้ เพราะนี่เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ไทย ชื่อของเขาจะถูกจารึกไว้บนนั้นแล้วค่ะ
สวส่วนใหญ่ 250 คนเนี่ยออกสื่อไม่กี่คนนะครับเขามีความคิดเขาเก็บข้อมูลแล้วเขารู้กาลเทศะว่าช่วงเวลาใดที่ควรจะให้ข่าวหรือให้ข้อมูลนะแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าการเลือกนายกเนี่ยมันเป็นการเลือกโดยเปิดเผยโดยการขานชื่อเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบอยู่แล้วครับ
พอได้ฟังท่านสวทั้งหลายพูดแล้วก็อุ่นใจมากขึ้นกว่าเดิม เพราะสวมีทั้งหมด 250 คน ไม่ได้ออกสื่ออีกหลายร้อยท่าน และเชื่อว่าทุกท่านจะทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างทรงเกียรติมีคุณธรรมจริยธรรม และผลโหวตนายกในวันที่ 13 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะประดับไว้ในโลกาอย่างแน่นอน ประชาชนจะคอยตรวจสอบผ่านทางหน้าจอ และรอที่จะได้รับชัยชนะไปพร้อมๆกันค่ะ